ขอเมาส์บ้างมา ซีนแรกที่ทุกคนเห็นใช่ไหมคะ เปิดตัวนางเอกมาลมพัดหน้านางเอกเขานี่ปังเปิดตัวพระเอกมาเสยมาอย่างหล่อพระเอกมาแบบหล่อเลยแต่นางเอกปังอย่างนี้
เออ รอเฉย เอกมาเหี่ยวหมดเลยนะ
ที่เราไปจับงูซึ่งเป็นงูจริงนะคะ ทุกคนแล้วก็ตัวใหญ่มากคือตอนนั้นพี่ตงมาคิวแรกด้วยพี่ตงก็ถามเป็นว่าเฮ้ยเห็นน้องเคยจับงูมาแล้วไงพี่ตงก็ถามว่าเอ้ยจับงูเป็นไงบ้างหนูก็แบบเฮ้ยพี่ ซี จี ไม่ได้ของจริงอะไรเงี้ยหนูก็โม้ไปซะดิบดีว่าแบบ acting อย่างเดียวไม่จับจริงอะไรเงี้ยพี่ตงก็แบบอ้าวเหรอเหรอโอเคเสร็จก็พอเล่นไปเล่นมาค่ะอยู่ๆเขาก็เอาถุงกระสอบใหญ่มากแล้วเขาก็แบบ เอางูอ่ะพี่งูที่แบบมีคนแบบอุ้มน้องแบบสองสามคนอะหางแล้วก็ตรงลำตัวแล้วก็แล้วก็หัวแล้วก็ยกเข้ามาข้างในฉากแล้วก็มาวางไว้ปึ้งแล้วพี่วุฒิก็วอมาว่าอ่ะเดี๋ยวจับ <laughs> จับงูเนี้ยเข้ากระสอบ
จับงูเนี้ยเข้ากระสอบ
แล้วหนูก็มองพี่ตงแล้วหนูก็แบบอ่ะพี่ตงจับหัวละกัน <laughs> หนูก็แบบพี่ตงจับหัวละกันพี่ตงเป็นตำรวจอ่ะหนูช่วยประคองก็พออะไรอย่างงี้ตอนแรกหนูกะว่าหนูจะไม่จับเลยหนูกะว่าจะแบบประคองแบบแค่แบบนิดนึงทำเป็นแบบเหมือนจับอะไรอย่างเงี้ยเสร็จพี่ตงก็ยกขึ้นมาพี่ตงก็บอกไม่ไหวว่ะคือคือน้องก็หนักมากค่ะยกคนเดียวไม่ได้ต้องมีอีกคนนึงที่ยกหางด้วยอะไรเงี้ยหนูก็เลยแบบว่าโอเคไม่ไหวใช่ไหมงั้นหนูจับพี่ตงก็จับมาปุ๊บหนูก็จับปุ๊บแล้วพี่ตงก็ ยกเข้าไปแล้วหนูก็แค่แบบประคองหางน้องเฉยๆอะไรอย่างเงี้ยก็คือไม่ได้เตรียมตัวอะไรกันมากไม่ได้ซ้อมก่อนด้วยค่ะแล้วแบบหนูก็ตกใจว่าแบบเฮ้ยนี่เหรอเนื้องูมันเป็นแบบเกล็ดๆอะพี่แล้วมันก็เป็นเหมือนยางๆอะเป็นแบบหนึบๆอะ แล้วก็ประตูอ้วนใหญ่ๆแล้วหนักมากแล้วเสร็จปุ๊บพี่ตงอารมณ์ไหนไม่รู้ชวนหนูถ่ายรูปเล่นกับงูเขาเอางูมาพันตัวเขาแล้วก็ถ่ายรูปที่เขาลงไอจีอ่ะเออก็เลยเป็นเรื่องราวนะคะคิวแรกของนางเอกพระเอกช่วยกันจับงูแล้วก็เถียงกันว่าใครจับตรงไหนนั่นแหละค่ะก็ฝากติดตามกู้ภัยหัวใจสู้ด้วยนะคะทุกคนยังมีแบบโอ้โหอีกเยอะแยะมากมายนะคะจะสนุกแล้วก็เข้มข้นกว่านี้แล้วก็จะมีฉากที่แบบพีคๆเยอะมากแล้วก็มาจับผิดกันดีกว่าว่าตอนหนึ่งตอนสองเนี่ยพระเอกนางเอกเขารักกันหรือยังตอนแรกเขาแบบชีวิตจริงอ่ะเออถ้าเกิดยังไม่รักกันเขารักกันตอนไหนนะทุกคนเขาจีบกันติดตอนไหนนะแววตามันออกหรือเปล่าอย่างเงี้ยมาจับผิดนะคะแล้วก็แคปมาให้ดูด้วยนะคะว่าแบบตอนนี้หรือเปล่าแล้วเดี๋ยวเบสจะบอกว่าใช่ไม่ใช่จริงๆแล้วเป็นกู้ภัย จริงๆแล้วเป็นกู้ภัยแล้วเขาเป็น
เรื่องจริงก็เป็น
ใช่เป็นกู้ภัยเลยนอกนี่อยู่นอกเครื่องแบบ
นี่กู้ภัย กู้ภัยนอกเครื่องแบบ อันนี้กู้ภัยอันนี้กู้ตัง อันนี้กู้เอาหมดดอกไม่เสียวดอกไม่สนครับ
ก็ขอให้เรตติ้งดีๆนะคะเรตติ้งปังๆนะคะก็นอกจากเบสจะเป็นเรื่องแรกของเบสแล้วเนี่ยยังเป็นเรื่องแรกของทีมงานในนี้ด้วยบางคนเนาะที่แบบว่ามาทำเรื่องกู้ภัยให้กับช่องวันอะไรอย่างเงี้ยก็อยากให้เรตติ้งดีๆค่ะแล้วก็
หลายๆคน สิบนะสิบนะ
ดูตงตงเบสดูเบสอูด
เรื่องหน้าเบสอูด
อูดเบส เออดูด้วยนะคะรับรองว่าสนุกแน่นอน